สวัสดีค่ะทุกคนมาเริ่มต้นวันกันแบบสดใสแข็งแรงรักได้มีโอกาสไปเป็น speaker ให้กับคณะเภสัชจุฬานะคะ ในงาน Job Talk Begin with the End Mind นะคะ เขาก็จะเชิญทุกคนที่อยู่ในวงการเภสัชนี่แหละ ไปแนะแนวน้องหน่อยว่าอาชีพของเรามันอะไรยังไงนะ จะต้องเตรียมตัวอะไรยังไงก่อนจะมาเป็นอันนี้ แล้วก็ถ้าจะประสบความสำเร็จในอาชีพนี้จะเป็นยังไงก็ประมาณนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันด้วยเตรียมผิว เตรียมแต่งหน้า เดี๋ยวต้องไปรับมาม้าแล้วก็ไปที่คณะเภสัชจุฬาอีกทีนะคะ มาเริ่มต้นกันที่สกินแคร์กันเลยดีกว่า คนดีคนเดิมนะคะ เจลแต้มสิวช่วงนี้ก็มีความอักเสบพอสมควร ประจำเดือนมันใกล้จะมาแล้วเลยต้องทาเจลแต้มสิวแบบโปะโปะเยอะหน่อยเพราะว่าไม่งั้นหน้าอักเสบระเบิด เวลาที่จะเตรียมผิวไปงานอะเราจะโปะเยอะหน่อยนะทีนี้ก็ต้องรอซึมนิดนึงเซรั่มแดงโอเคแถบแดงรู้เรื่องไป สมมติว่าถ้าไม่ทานิ้วนางทำยังไงได้บ้างสองนิ้วก็ได้นะ นวดไปเลย กว่าที่จะมาถึงวันนี้แล้วก็เตรียมตัวหลายอย่างเหมือนกันนะแต่เชื่อไหมเราพูดแค่สิบนาทีเองนะ <laughs> ตัวถัดมาเซรั่มทองนะคะเนี่ยแล้วคนถามรักว่าทำไมรักไม่ทำคลิปแบบทาทาครีมไปพูดไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย คือเราเป็นคนที่จะต้องมีสติสมาธิในการคุยเยอะมากเลยนะ ถ้าสมมุติว่าจะให้เราแบบทาครีมไปคุยไปแล้วว่าคือเนื้อหามันจะออกทะเลไปเยอะมากอะทุกคนก็จะเนี่ยไม่ทำอะเห็นคนอื่นเขาทำอะคนเขาชอบดูนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเออมันก็มีคนทำได้แหละแต่ว่า เวลาที่เราตอบแก้ปัญหาผิวให้กับคนอื่นๆอะคือเราอะต้องใช้สมาธิสูงมากเลยนะก็เลยไม่สามารถแบบเหมือนตอบแบบเจ๊แจ๊แจ๊แจ๊พูดไปเรื่อยได้อะน้ำใส ก็เลยเป็นเหตุให้แบบนั่นแหละไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปแต่งหน้าไปแล้วก็คุยไปดูดิอย่างเนี้ยคุยไปยังคุยได้ไม่เยอะเลย เออแต่ช่วงนี้รู้สึกว่าแบบดูหน้ากลมๆไหม <laughs> feel แบบมันกลมมันแน่นคอลลาเจนอะแต่ว่าพุงไม่ค่อยมีนะตัวถัดมานะ อันนี้ก็จะเป็นลิป ruk skin นะ แต่ว่าตอนที่มันขายจริงมันจะไม่ใช่สีนี้นะ บีบเนื้อออกมาแล้วก็ทาบอกเลยว่า ตัวเนี้ยทำให้รักเลิกแกะปากได้เลยนะ แบบสุดยอดมาก เป็นไง นี่กันแดดนะแถบชมพูเอาไป สามสี่ปั๊ม แต่ว่ากันแดดอะไม่แนะนำให้ทาสองนิ้วนะ ให้ทาแค่นิ้วเดียวก็พอ อาจจะทา skincare เสร็จลงเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไป ที่คอนโดมานะ ไปแต่งหน้า แล้วเดี๋ยวลุคออกมาจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูตอนไปถึงที่คณะเภสัชจุฬาอีกทีเลยดีกว่าว่าแบบ total look วันนี้จะออกมาเป็นแบบหน้าตาแบบไหน โอเค skincare routine ช่วงเช้าเตรียมผิวแต่งหน้าของวันนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ใช้เป็นสกินแคร์ลูกรักของรักทั้งหมดคนดีคนเดิมห้าตัว อ่ะไม่สิต้องบอกว่า มีหกตัวแล้วก็เดี๋ยวยังไง ถ้าคลิปนี้ออกไปแล้วก็อยากให้ทุกคนรักน้อง lip oil เซรั่มของรักด้วยนะคะ เพราะว่าแบบน้องดีมาก ใครที่มีปัญหาเรื่องการแกะปากหรือว่าแบบเออเครียดแล้วชอบแบบแคะแกะเกาอะแกะปากอะเออน้องช่วยได้แน่ๆค่ะ เพราะว่า น้องทำให้แบบปากนุ่มชุ่มชื้นมากๆจนแบบไม่มีอะไรให้แกะ แล้วก็ยังเป็น gloss ด้วย มีความเป็น gloss มากๆแบบมากๆจริงๆอ่ะมันก็จะทำให้แบบทาเป็น top up ก็ได้ เป็นบำรุงก็ได้ เป็นมาสก็ได้ น้องเป็นได้ทุกอย่างที่เป็นลิปบำรุง แล้วก็อีกอย่างทำให้แบบลิป plumping ทำให้ปากบวมฉ่ำหน้าโจ๊เหมือนฉีดฟิลเลอร์มาอย่างนี้ก็ไปค่ะ รักน้องกันเยอะๆนะคะ
มาถึงแล้ว ไป หลังจากที่เราไปนั่งเมาส์กับพี่ๆน้องๆมาสักพักหนึ่งตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะเปิดงานแล้วใกล้เวลาที่เราจะได้ขึ้นไปคุยแล้วเอาจริงปะโคตรตื่นเต้นเลยมาก็หลายรอบแล้วนะแต่ว่าตื่นเต้นชิบเป๋ง ก่อนหน้านี้ก็เป็นบรรยากาศเมาเมากันนั่นแหละแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้ก็คือเอาเดี๋ยวเขาจะเอาจริงละแต่ว่าก่อนที่จะไปดูกันของจริงอะคืออยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะกับคณะแล้วก็มีโอกาสได้มาคุยมาพูดเกี่ยวกับการแนะแนวอยู่บ่อยๆแบบงาน speaker อะเดี๋ยวก็มาของปีหนึ่งบ้างปีสองบ้างปีสามบ้างกำลังจะเลือกภาคบ้างกำลังจะออกไปฝึกงานบ้างฝึกงานเสร็จแล้วบ้างคือแบบแล้วแต่หรือว่าอยากจะให้มาในเวอร์ชันไหนก็คือคิดว่ามาครบทุกเวอร์ชันแล้วล่ะถ้าเป็นของคณะเภสัชจุฬาส่วนถ้าแบบงานนอกก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆแบบของธรรมศาสตร์ของบำรุงราษฎร์อะไรอย่างเงี้ยก็เออก็เรียกว่าเป็นวายดีๆของการที่เราก็ยังอยู่ในวงการที่เป็นวงการการศึกษาบ้างซึ่งเราก็ชอบนะโดยส่วนตัวชอบชอบที่จะอยู่ในวงการการศึกษาแบบถ้าอะไรที่เราทำแล้วมันเป็นประโยชน์กับเขามันก็โอเคอะคือเรามองว่าเราไม่ได้เป็นคนที่ประสบความสำเร็จอะไรเยอะแยะมากมายหรอกแต่ว่าถ้าอะไรบางอย่างมันจะจุดประกายใครได้ทำให้ใครสักคนเป็นประโยชน์ it's okay very good เสมอน้องๆเริ่มเข้ามาแล้วค่ะคุณขาจับจองโหวกเวกโวยวายนิดหน่อยฟุกๆตามภาษาเด็กๆ
ก็อยากบอกน้องจริงๆจริงๆน้องอยากบอกด้วยคนนะก็ขอบคุณน้องสามมากเลยวันนี้ก็จะมาเป็นประมาณนี้ค่ะเราจะขึ้นมาทีละคนสองคนนะคะแล้วก็รุงเอ่อในทีสองก็คือค่ะก็
ต่อไป
อ่ะเดี๋ยวเชิญท่านถัดไปเลยครับ
ต่อไป
อันนี้มาเป็น ซี อี โอ เลยครับผมอันนี้
ใช่
เป็นเจ้าของแบรนด์ตัวเองครับผม
ใช่
ก็เดี๋ยวขอเชิญพี่รักนะครับเภสัชกรหญิงอิสอิสริยาเพชรผ่องใสนะครับผมผู้ก่อตั้งบริษัทศรียาคอสเมติคอลจำกัดนะครับผม
สวัสดีอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกคนแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะเภสัชกรหญิงอิสริยาเพชรผ่องใสนะคะเรียกว่าพี่รักก็ได้ค่ะรหัสเข้า ห้าสอง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเอ็ด ค่ะก่อนที่จะเลือกภาคมันจะต้องมีไปฝึกงานร้านยาโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ criteria หนึ่งเลยคือเป็นคนอยากนอนตรงเวลา ลองลองผิดลองถูกจนถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วตัดสินใจได้ให้ลุยเลยอืมแล้วทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จแน่ๆ
ใช่ก็คือคำแนะนำของพี่รักก็คือการรู้จักตัวเองจริงเราเป็นการ intro พี่ๆพุ่งปะทะพี่รักได้เต็มที่เลยนะครับนี้ขอขอบคุณน้องรักมากเลยนะครับที่มาให้เกียรติมาในงานในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เขาบอกว่าเขาสามารถ ก็จะเป็นความขัดแย้งประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นเรื่องของระบบแล้วก็ขั้นตอนใช่ไหมเป็น
นะครับเขาเป็น ซี อี โอ เนาะหรือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ก่อตั้งบริษัทนะครับ ในช่วงต่อไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอเริ่มคำถามแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ อยากให้แนะนำตัวนะครับว่าตอนตอน
โอเคจนกระทั่งต่อยอด
อาจารย์สองคนให้อาจารย์
แล้วของฝั่งที่ปลายได้แนะนำตัวนะครับก็เรื่องของ
อาจารย์ เลยครับ เคยกินไปเร็วขอบคุณเร็ว หนึ่งสองสาม
อาร์ เอ็กซ์ อะไรกันนะ ข้างหลัง
เจ็ดสาม
เจ็ดสามอ่ะเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสองเจ็ดสองแล้วก็เจ็ดสามโอเค อ่ะมาค่ะ โอเค สุดยอด ถ้าหนูเรียนเภสัชได้นะ อะไรก็ทำได้ในโลกเนี้ย marketing strategy อะไรของเขาอะมีมีคน train อยู่แล้ว อืม ไม่ได้ไม่ได้ยากเกินความสามารถ อ่านอ่านหนังสือก็คือเวลาเวลาอ่านหนังสืออะบางทีอะปัญญาย่อมเกิดจากการใช้งานอะไม่ชอบแต่เราต้องรับผิดชอบ เพราะเราไม่รู้ว่าวันหนึ่งอะเหมือนวันหนึ่งที่เรา explore ไปเรื่อยๆเราจะเจอสิ่งนี้ เมื่อไหร่ตอนไหนไม่รู้เพราะเราจะบอกไม่ได้นะอย่าลืมแท็ก ไอ จี เลิฟรักนะ แล้วก็ถ้าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยก็พิมพ์มาได้เลย มีไว้ connection นะไม่งั้นจะไปหาที่ไหน อ่ะ mini heart อะไรว่าไป เย้ ไปค่ะ อาจารย์เจค่ะ อ่ากดถ่ายกดถ่ายเฮโย
บ้างเสร็จงานแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สนุกสนุกสนุกมากๆแล้วก็แปลกใจตัวเองมากที่รอบนี้รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วคือเจอใครคุยกับใครก็รู้สึกสั่นไปหมดเลย คือรู้สึกว่าทุกครั้งอ่ะที่มางานแบบคุย speaker อะไรต่างๆ คือไม่เคยทำคลิปในเวอร์ชันที่จะเอามาลงโซเชียลมีเดียหรือว่าลง YouTube แต่ว่ารอบนี้รู้สึกว่าอยากให้การมาของเรามันได้ประโยชน์กับคนอื่นด้วยก็เลยรู้สึกว่า ตื่นเต้นเต้นแบบสั่นตลอดแบบเวลายืนตอนที่คุยแล้วจะแบบเปลี่ยนท่าอยู่เรื่อยๆเพื่อที่แบบไม่ให้สั่นมากอ่ะก็สนุกสนุกแล้วก็รู้สึกว่าน้องๆที่มาถามคำถามลึกแล้วก็ถามคำถามดีคือสมกับเป็นเด็ก Gen Z อ่ะที่เออเขาต้องการความมั่นคงในชีวิตเขาต้องการการวางแผนในชีวิตต้องการค้นหาตัวเองแล้วก็ในความที่คำถามเขาเป็นแบบนั้นเราก็รู้สึกว่าประสบการณ์เราที่เราตอบเขามันดูตอบโจทย์เขาดีอ่ะเขารู้สึกว่าพอตอบอะไรไปน้องแบบตาเป็นประกายแบบยิ่งมากเลยอ่ะก็รู้สึกว่าดีน้องก็ถามดีแล้วก็ตอบได้ดีรู้สึกชอบชอบแล้วแบบน้องแบบใสมากก็คือน้องห่างจากเราไปแบบสิบห้าปีแบบใสมากแล้วก็เด็กเก่งน้องเป็นเด็กเก่งเก่งน้องเป็นเด็กน้องๆเป็นเด็กเก่งกันค่ะ
เจอพี่พี่ อาร์ แอนด์ ดี อ่ะเออเป็นไงบ้าง
คือคือ scope ของงานอะคือเขาทำมาดีมากๆเลยอะคือเขาทำแบบ อาร์ แอนด์ ดี มีทั้ง อาร์ แอนด์ ดี ที่เป็นเอกชน อาร์ แอนด์ ดี รัฐบาล แล้วก็ อาร์ แอนด์ ดี อย่างรักทำทั้งเอกชน แล้วก็ออกมาทำแบรนด์ของตัวเอง เรียกว่าคือถ้าในเวอร์ชั่นของ อาร์ แอนด์ ดี อะเราว่าครบคือด้วยความที่เราก็ทำของเรามา พอเราได้ฟัง อาร์ แอนด์ ดี ในเวอร์ชันอื่นๆบ้างก็เลยรู้สึกว่าเออ มันไม่ใช่แค่น้องที่ได้อะเราก็ได้เปิดโลกว่าโอ้โหรัฐบาลเดี๋ยวนี้เขาก็แบบทำถึงทำโหดอยู่ แล้วก็เอกชนในเวอร์ชันยาเขาทำอะไรยังไงบ้างแล้วก็จริงๆอ่ะมี อาร์ แอนด์ ดี ที่เป็นเครื่องสำอางอีกอีกเจ้าหนึ่งมาเหมือนกันก็แบบเออรู้สึกว่า อาร์ แอนด์ ดี อ่ะที่เป็นเครื่องสำอางเหมือนกันแล้วเป็นเอกชนเหมือนกันอะความคิดเหมือนกันแต่งตัวยังเหมือนกันเลยอะเหมือนเหมือนยันกางเกงอะแบบคือ energy มันก็จะเหมือนเหมือนกันคล้ายๆกันเหมือนกับได้มาดู energy ใหม่ๆ มาอัปเดตว่าเออตอนนี้เขาเป็นอะไรยังไงกันบ้างเออดีดีแล้วว่าจริงๆอ่ะเวลาการที่เราทำคอนเทนต์หรือว่าเราคุยอะไรกับคนหมู่มากอ่ะมันมันมันไม่ได้ว่าเราจะดึง attention จากคนทุกคนได้ แต่ว่าคือมามางานครั้งนี้เราก็ไม่ได้ตั้งความหวังว่าทุกคนจะต้องได้ประโยชน์แต่เรามองว่าถ้ามีใครสักคนหนึ่งได้ประโยชน์ คือมันโอเคแล้วอ่ะ เออเราก็เลยรู้สึกว่าถ้าวันนี้รักเป็น inspiration ให้ใคร ให้น้องๆคนไหนแบบว่ามีแนวทางในการใช้ชีวิตหรือว่าไปจุดความคิดอะไรหรือว่าไปสร้างไอเดียอะไรอย่างบางอย่างที่ทำให้น้องใช้ชีวิตดีขึ้นง่ายขึ้นเก่งขึ้น เออเราโอเค ไม่ต้องดีหมดเก่งหมดทุกคน แต่ว่ามีใครสักคนที่แบบโอเค ได้ประโยชน์แล้วโอเค
น้องไม่รู้จัก อาร์ แอนด์ ดี มันมีตำแหน่งนี้ด้วยเหรอ มีอาชีพนี้ด้วยเหรอ อันนี้นะ อธิบาย
นี่ก็มาคุยใน scope งั้นแหละว่าเอ่ออาชีพ อาร์ แอนด์ ดี คืออะไรฐานเงินเดือนเป็นยังไงเท่าไหร่ แล้วก็ scope งานเป็นแบบไหนต้องเป็นคนคิดยังไงถึงมาทำอย่างนี้ character ของคนที่จะทำอาชีพนี้คืออะไร แล้วการจะเป็น อาร์ แอนด์ ดี ที่เป็นมนุษย์เงินเดือนกับเป็นเจ้าของแบรนด์หรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวมันต่างกันยังไงอะไรแบบเนี้ยก็เรียกว่าครอบคลุมไม่สามารถตอบได้ครอบคลุมครบถ้วนไปได้มากกว่านี้แล้วจริงๆคำถามจริงๆอ่ะรักเป็น speaker มาหลายปีคำถามไม่เคยเปลี่ยน คำถามไม่เคยเปลี่ยนคำถามก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าการตอบรักเปลี่ยนไปตามยุคก็คือว่าก็ตอบให้มันตรงกับยุคสมัยนี้ว่าเออความต้องการของ generation นี้มันคืออะไรคือเราก็ทำการบ้านมาว่าเด็ก gen นี้ต้องการอะไรสนใจแบบไหนแล้วก็จะทำมาคือโครงโครงแบบหลักใหญ่ใจความมันเหมือนกันแต่ว่าวิธีการที่ทำให้เขาเติบโตไป แล้วต้องประกอบอาชีพทำมาหากินอ่ะเออทำยังไงให้มันดีขึ้นไวขึ้นเร็วขึ้นตรงกับ เด็ก gen นี้มากขึ้นอืม
มาก็ว่ามันเป็นประโยชน์กับเด็กๆให้เห็นแนวทางนะ
อืมอืมก็
มันก็เหมือนกับว่าเปลี่ยนมุมมองบ้างของแต่ละอาชีพแต่อย่างรักเป็นซี
อืม อืม
อี โอ แต่อย่างพี่ๆเพื่อนๆเขาก็มาอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ย เออมาก็ว่าเหมือนแลกเปลี่ยนวิทยา
ก็
แลกเปลี่ยนความ
อืมเรามองว่าสำหรับ Vlog One Day Job Talk เภสัชจุฬาปีนี้แล้วก็หวังว่าคลิปของรักอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆที่อยากเข้าเภสัชอยากเป็นเภสัชเครื่องสำอางอยากเป็น อาร์ แอนด์ ดี ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าจะทำธุรกิจส่วนตัวแบบรักหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยากจะหาข้อมูลอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องเภสัชเครื่องสำอางแล้วหวังว่าคลิปนี้จะช่วยทุกคนได้นะคะถ้ามีคำถามอะไรเพิ่มเติมอยากจะถามสามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยแล้วเดี๋ยวเราจะมาตอบด้วยตัวเองนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊งๆถ้าอยากสนับสนุนคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะช่องร้านมี Super Thanks แล้วก็ช่วยกันได้ค่ะ เออเด็กสมัยนี้เด็ก Gen Z อ่ะต้องพูดว่าเด็ก Gen Z เขาวางเตรียมตัววางแผนกันไวมากก็คือว่าคนที่มาถามแล้วอะคำถามที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดอะเป็นเด็กปีสองถามซึ่งแบบเออเด็กเดี๋ยวนี้แบบ เก่งเก่งมากๆเก่งมากๆจริงๆแล้วก็วางแผนอนาคตจริงๆแล้วเขาก็คิดถึงอะไรที่มัน ดูเป็นไปได้ที่มันตอบโจทย์กับชีวิตเขาจริงๆก็สมมุติกับเด็ก Gen Z จริงๆก็รู้สึกว่าได้ energy ได้พลังงานอะไรดีๆจากน้องเยอะมาก
เดี๋ยวขอเชิญพี่รักนะครับเภสัชกรหญิงอิสริยาเพชรผ่องใสนะครับผมผู้ก่อตั้งบริษัทศรียาคอสเมติคอลจำกัดนะครับผม
ครับอ่าเรียนเชิญน้องรักนะครับ <laughs> น้องก็คืออาจารย์เจใช้ verb พี่เราก็ใช้
อ่า
verb น้องนะ
อ่าใช่ใช้พี่หมดทุกคน
อ่ะเชิญ
โอเค
ตรงกลางได้เลยฮะก็อ่ะคำถามเดิมฮะน้องรักครับก็รบกวนแนะนำตัวเองให้น้องๆได้ฟังครับ
ได้ค่ะ อ่า ได้ค่ะสวัสดีอาจารย์แล้วก็พี่ๆทุกคนแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะเภสัชกรหญิงอิสริยาเพชรผ่องใสนะคะเรียกว่าพี่รักก็ได้ค่ะรหัสเข้าห้าสอง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเอ็ดค่ะ
ข้ามไปข้ามไปครับ <laughs> โอเค
<laughs> ช็อกช็อกทุกคนช็อก
โอเค
อ่า
โอเคเราเราข้ามรุ่นไปเลยครับ
<laughs> โอเค
อ่าครับก็อ่ะเล่าฝากเล่านิดนึงว่าตอนสมัยที่เรียนอยู่อะฮะเออเลือกภาควิชาไหนอยู่สายไหนแล้วก็ทำ senior project อะไรกับใคร
อ่าโอเคก็คือพี่รักเองนะคะ เลือกภาคสูติกอ่าเลือกภาคสูติกเลยก็คือเภสัชเครื่องสำอางแล้วก็พอจบมาก็ทำในสาขาที่ตรงมาตลอดจนถึงปัจจุบันนี้
อืม
ค่ะส่วนอ่ะเหตุผลที่เลือกใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อ่ะเหตุผลที่เลือกคือต้องบอกว่ารัก ตัวรักเองอะเราไม่ได้เป็นคนที่เลือกจากสิ่งที่ชอบที่สุดเพราะว่าเหมือนกับเราเป็นเป็ดอะแล้วเราก็รู้สึกว่าอะไรเราก็ทำได้เราก็โอเคไปหมดแต่ว่าหลักๆที่เลือกอะคือเราจะเลือกจากสิ่งที่เราไม่ชอบเช่นไลฟ์สไตล์แบบไหนที่เราอาจจะไม่อยากเป็นหรือว่าชีวิตแบบไหนที่เรามองว่ามันไม่ใช่เราเราก็จะตัดอันนั้นออกไปอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเลยยกตัวอย่างเช่นอ่ะมันจะต้องก่อนที่จะเลือกภาพมันจะต้องมีไปฝึกงานร้านยาโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อ่าใช่ครับ
criteria หนึ่งเลยคือเป็นคนอยากนอนตรงเวลา
อ๋อ
อ่าไม่อยากอยู่เวรแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่อยากจะ อย่างตอนไปฝึกงานร้านยาเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะการที่เราจะดีลกับคนในร้านยาอะไรเงี้ยค่อนข้างลำบากเหมือนกันแล้วกลัวว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าเราอยู่กับตรงนี้ไปเรื่อยอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเคยชินกับความเจ็บปวดของคนแล้วเราจะรู้สึกแบบ ไม่ได้มี empathy อะไรขนาดนั้นอย่างเงี้ยก็ใช้วิธีการตัด
อืม
choice แล้วพอตัด choice ทุกอย่างเสร็จปุ๊บสุดท้าย cosmetic ก็เป็นตัวเลือกที่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เราอยากจะเป็นมากที่สุด
อืม
ครับแล้วหลังจากที่มาเป็น
ค่ะ
ซี อี โอ เราได้นอนตรงเวลามากขึ้นไหมฮะ
อ๋อนอนน้อยเลยค่ะ <laughs> แต่ว่าอย่างน้อยก็คือว่ายังได้แบบเขาเรียกว่าตื่นเช้านอนกลางคืนจะไม่มีแบบการสวิชนอนแบบ
โอเค อ่า โอเค
อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่าเนาะแบบขึ้นเวรดึกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อ่าใช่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 
อันนี้
แล้ว
อันนี้เป็น ซี อี โอ นะครับผมเดี๋ยวให้เขาแนะนำแบรนด์สักนิดนึงดีกว่าเออโปรโมทแบรนด์ตัวเอง
อ่าอ่า
อ่า
แบรนด์อะไรนะครับผม
แบรนด์รักสกินค่ะแบรนด์รักสกินอืม
อ่า รักสกิน
อ่าครับเขาเข้าใจว่ามีช่องทางสื่อออนไลน์ด้วยใช่ไหมฮะ
อ่ามีใช่ครับ
ใช่ค่ะเอ่อพิมพ์เข้าไปเภสัชรักก็คือจะเจอทุกช่องทางเลยค่ะ
อ่าก็คือ TikTok
อ่า TikTok YouTube ไอ จี Facebook Page
อืม
อ่า Shopee Lazada มีหมดค่ะ
พี่รักเขาเป็น ทั้ง ใช่นี่เป็นทั้งยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์เป็นหมดเลย
ใช่เป็นทุกอย่างเลยเป็นคุณรุธเป็นคุณรุธไม่แน่ใจน้องทุกวันนี้รู้จักคุณรุธหรือเปล่า
เป็นทุกอย่างแล้ว
อ่าครับ
โอเค
ก็จริงๆอยากให้เล่าเส้นทางค่ะตั้งแต่ตอนที่เรียนจบมาแล้วก็พอตัดสินใจว่าเราจะมาเราเราเริ่มเลยจากการที่เปิดแบรนด์ไหมหรือว่าเราเส้นทางเราทำอะไรมาก่อนแล้วสุดท้ายเราถึงได้มาเป็นณตรงนี้ค่ะ
อ่า ก็ออกตัวก่อนเลยว่าจริงๆอ่ะตอนที่ตอนที่เรียนเรียนจบมาค่ะคือมีความตั้งใจแรกตั้งใจเดียวมาตลอดว่าฉันจะเป็นมนุษย์เงินเดือนตลอดชีวิต อันนี้คืออันนี้คือจริงๆเลยคือสิ่งที่ตั้งใจไว้เลยเพราะรู้สึกว่าเราไม่สามารถทนกับแรงกดดันของการเป็นเจ้าของธุรกิจได้แน่ๆก็เลยเข้าไปทำงานในบริษัท
อืม
โอ อี เอ็ม บริษัทรับจ้างผลิตแล้วก็ไปอยู่ในตำแหน่ง อาร์ แอนด์ ดี ซึ่งโชคดีที่บริษัทที่รักอยู่อะคือเดิมอะคือเอ่อห้าปีแรกอยู่บริษัท เอส เอ็น เจ เขารับเภสัช เป็น อาร์ แอนด์ ดี โชคดีมากก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นห้าปีแล้วก็เป็น อาร์ แอนด์ ดี มาตลอดเสร็จปุ๊บมันก็มีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเออถ้าถ้าเรายังทำงานอยู่ในระบบเอกชนอะบางทีอะเหมือนอิสระในการทำสูตรอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยหรือว่าอิสระในการเคลมต่างๆอะมันมันไม่ได้มากขนาดนั้นเพราะว่ามันจะมีโจทย์มาครอบเรา ก็เลยรู้สึกว่าเออเราต้องการอิสระมากกว่านั้นก็เลยออกมาทำเอง ควบคุมสูตรเองทำเองขายเองเลยก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นประมาณนั้น ก็เลยมาทำแบรนด์ของตัวเองค่ะ
ซึ่งแปลว่าของน้องรักก็คือเราเริ่มจากศูนย์เลยใช่ไหมเป็นเราเรียกได้ไหมคะว่าเราเป็นการตั้งแบรนด์ขึ้นมาจากแบบ
อ่าคิดสูตรเองทุกอย่าง
จาก
ใช่คือ
ศูนย์เลย
จากศูนย์เลยก็คือใช้ทุกองค์ความรู้ที่เรียนทั้งจาก pharm sci ทั้งจากคลินิกเอามาใช้ในการทำแบรนด์และ skin ทุกวันนี้ค่ะ คือต้องบอกว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเป็น อาร์ แอนด์ ดี เป็นคนคิดสูตรในแบรนด์แล้วก็เป็น skincare consultant ก็คือแก้ปัญหาผิวด้วยสกินแคร์สมมุติว่าใครที่มีปัญหาผิวอะไร แต่ว่ารู้สึกว่าอาจจะยังไม่สะดวกที่จะไปพบหมอ ก็มาเจอเภสัชก่อน แต่เราจะไม่จ่ายยาในนั้น เราจ่ายแค่สกินแคร์เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ใช้ทักษะทั้ง อาร์ แอนด์ ดี ในการคิดสูตร Product ตั้งแต่เริ่มต้นที่มันครอบคลุมกับปัญหาคนไทยส่วนใหญ่ ปัญหาผิวส่วนใหญ่ เสร็จปุ๊บพอตอนที่เรา consult เราก็จะใช้ ความรู้ทางคลินิก
อืม
การ consult ในร้านยา สิบ ข้อยังใช้อยู่เลย ว่าแบบเราจะต้องถามเขาอะไรบ้างก็จะใช้กับทางแบรนด์เหมือนกัน
อย่างนี้อยากให้พี่รักช่วยอธิบายเกี่ยวกับ
อืม
อาร์ แอนด์ ดี ในเชิง cosmetic ให้น้องๆฟังหน่อยครับผมเออ
อืม ก็ถ้าให้พูดกันอ่ะอย่างตัวรักอะพอ คือด้วยความที่ภาค ceutic อะเวลาที่เราเรียนอะคือเราจะเรียนทั้งเครื่องสำอางแล้วก็จะเรียน dosage form ของยา ซึ่ง dosage form ของยามันก็จะยังเป็นแบบกึ่งๆเครื่องสำอางอยู่อาจจะเป็นแบบ solution เจลครีมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะทีเนี้ยถามว่าทำไมเราถึงมาเลือกเครื่องสำอางไม่เลือกยาเพราะเราอะใจร้อนอ่ะอย่าง อาร์ แอนด์ ดี ถ้า อาร์ แอนด์ ดี ยาเราจะ formulate สูตรไม่ว่าจะเป็น generic หรือว่าจะเป็นแบบตัวตัว original อ่ะคือมันจะมีระยะเวลาในการทำที่ค่อนข้างนานกว่าจะได้แบบยาตัวหนึ่งใช่ปะแต่เครื่องสำอาง no ไม่สองอาทิตย์ต้องเสร็จทุกอย่าง แล้วก็เราไม่ได้รับสูตรเดียวเรารับสิบสูตรพร้อมกันแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่แบบใจร้อนอ่ะเราอยากจะเห็นผลงานของเราเร็วๆเราก็เลยเนี่ยแหละเครื่องสำอางคือสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
ค่ะ
จริงๆจริงๆคิดว่าจากสัปดาห์ที่แล้วนะก็เห็นน้องๆหลายคนมีความสนใจเรื่องการเปิดแบรนด์ตัวเองมากนะโดยเฉพาะเรื่องพวกแบรนด์
อืม
cosmetic เนาะซึ่ง พี่รักของน้องๆเนี่ยก็จะเป็นเออจริงๆเป็นตัวอย่างที่ดีมากก็คือการเริ่มเอ่อการเริ่มตัวแบรนด์จาก from the scratch เลยก็คือเริ่มจากศูนย์ขึ้นมาแล้วก็
อืม
ใช้องค์ความรู้ทุกอย่างเนาะเมื่อกี้เอ่อน้องรักก็พูดถึงตั้งแต่การใช้ทาง
อืม
pharm sci ทางการใช้ความรู้ทางด้านคลินิกและเข้าใจว่าก็ต้องใช้ความรู้ทางด้านการบริหารด้วยเนาะ
โอ้เรียกว่าอะไรที่คือถ้าถ้าสำหรับรักนะการทำธุรกิจส่วนตัวทำแบรนด์อะคือมันจะมีความชอบหลักๆของเราเพียงหนึ่งอย่างอย่างของรักก็คือรักชอบ รักชอบคิดสูตรรักชอบคุยกับคนไข้ที่แบบอยากสวยอะต้องบอกแบบนี้นอกนั้นที่เหลือของการทำธุรกิจคือการเรียนรู้ใหม่ทั้งหมดไม่มีอะไรที่ไม่ต้องเรียนรู้ใหม่อย่างที่เห็นลุควันนี้ก็ฝึกมา หัดแต่งตัวหัดแต่งหน้าหัดพูดหัดทำยังไงให้คนเข้าใจเรามากขึ้นเพราะว่าถ้าสุดท้ายเราทำคอนเทนต์ที่ไม่มีใครฟังมันไม่มีประโยชน์ถึงใครอะค่ะก็คือทุกอย่าง ทำหมดทำใหม่เรียนรู้ใหม่ทั้งหมด
ครับก็จริงๆเอ่ออยากให้เล่าอุปสรรคที่เคยเจอในการที่แบบสร้างแบรนด์ของตัวเองขึ้นมาเนี่ยฮะ
ใช่หรือว่าความท้าทายอะไรใหม่ๆอืม
อะไรที่มันเป็นความท้าทายอุปสรรค
เราว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของความอดทนในในการในการที่เราแบบคือเราต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็ใหญ่มากๆอ่ะคือถ้าตั้งเป้าหมายเป็นเงินไม่มีทางประสบความสำเร็จคือโอเคแบรนด์รักอาจจะไม่ใช่แบรนด์ที่ประสบความความสำเร็จหรือว่า mass มากอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่า ถ้าเราตั้งเป้าใหญ่ว่าเราอยากช่วยคนด้วยสกินแคร์เราอยากสร้างความรู้ที่ดีอ่ะแล้วเราไม่ได้เริ่มด้วยเงินน่ะสุดท้ายอ่ะ เอ่อ passion เราก็จะได้แล้วเดี๋ยวรายได้อะมันก็จะมาเองด้วยอะคือคือรักมองว่าอุปสรรคหลักๆเลยนะคือ ตั้งเป้าให้ใหญ่ตั้งเป้าให้ไกลแล้วก็ไปให้ถึงอะอันนั้นอะคือยากที่สุดละอืม
ครับอันนี้สมมติว่า น้องสักคนหนึ่งอยากจะเปิดแบรนด์เป็นของตัวเอง
อืม ค่ะ
อ่ะเอ่อน้องรักคิดว่าเราควรจะมี personality แบบไหนมีแนวคิดแบบไหนแล้วก็ต้องทำยังไงบ้างเพื่อที่จะเป็นอย่างพี่รักได้อ่ะ
อืม
ต้องมีเงินทุนไหมครับ
เออ อ่ารักไม่ได้เริ่มต้นด้วยเงินทุนเยอะรักบอกอย่างนี้คือรักเริ่มต้นด้วยความรู้
เออ อ่า
basic knowledge จากที่เรียนมาในคณะนี้แหละแต่ว่าข้อแนะนำในการทำธุรกิจนะจากคนที่ไม่อาจจะไม่ได้มีต้นทุนว่าที่บ้านเคยทำธุรกิจอะไรอย่างนี้มาก่อนนะรักแนะนำว่าอยากจะเป็นเจ้าของแบรนด์ให้ไปเป็นลูกน้องเขาก่อนอันดับแรกอย่างรักอะก็ไปเป็น อาร์ แอนด์ ดี ไปเป็นเภสัชเครื่องสำอางอยู่ในบริษัทอะห้าปีคืออันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเลเวลที่เป็นเลเวลที่ตั้ง ควรอย่างน้อยอะรักว่าอย่างน้อยประมาณห้าปีอะคือเอาให้รู้ทุกอย่างว่ามันมีจุดแข็งจุดเด่นอะไรยังไงแล้วเราก็ค่อยเอาอันเนี้ยมาทำต่อส่วนว่าถ้าจะทำทำแบรนด์อะไรที่ถูกไหมทำแบรนด์อะไรที่ต้องมีใช่ปะก็คือ จุดเริ่มต้นแล้วว่ามันน่าจะ หืมให้เลือกเหรอให้เลือกว่าอะไรในการทำแบรนด์ใช่ไหม
ต้องใช้ทุก skill เลยหรือเปล่า
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่ต้องใช้ทุกอย่างรวมกันอย่างนี้ใช่ไหม
คือใช่ใช่ต้องใช้ทุกอย่างทั้งหมดที่ทั้งหมดที่มีเวลาอะไรทุกอย่างแบบมันมันใช้จริงๆอ่ะอืม
จริงๆแล้วอ่ะอย่างตอนแรกน้องรักบอกว่าอยากฉันอยากเป็นมนุษย์เงินเดือนอ่ะตอนแรกใช่แล้วพอมาวันเนี้ยชีวิตพลิกผัน
อ่าอืมอืมอืม อ่า
ขึ้นมาเป็นกลายเป็นไม่ใช่เงินเดือนแล้วเรามีธุรกิจเป็นของตัวเองงานเรามันไม่น่าจะเป็นเป็นงานที่ไม่มีวันหยุดอ่ะอย่างงี้ดีกว่า
อืม อ่าค่ะ
มันมันเรารู้สึกว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปเยอะไหมฮะแล้วก็มันแตกต่างอะไรจากที่คิดไปเยอะ
ใช่หรือว่าเรามีวิธีบริหารจัดการยังไงบ้างอะไรเงี้ยอืม
อ่ะ โอเคคือถ้าเทียบกันนะระหว่าง อาร์ แอนด์ ดี ที่เป็นลูกน้องเขากับเป็นเจ้าของแบรนด์เองอะคือมันต่างกันมันแบบฟ้ากับเหวอะแต่ว่าด้วยคืออะถ้าเป็น อาร์ แอนด์ ดี ในโรงงานใช่ไหมคือเราก็จะได้รับเป็นโปรเจกต์โปรเจกต์ไปแล้วเราก็อะทำตามทำตามที่ assign ที่เขาบอกมาแต่ว่าถ้าเรามาเป็นเจ้าของแบรนด์เองอะคือเราต้องครีเอทีฟทุกอย่างเราต้องมองตลาดออกว่าตอนนี้เขาต้องการอะไรแล้ว สิ่งที่เราจะขายจุดแข็งของเรามันตอบโจทย์ไหมคือมันคือมันไม่ใช่ว่าคิดแต่สิ่งที่อยากทำได้แต่ว่ามันต้อง match กันด้วยระหว่างสิ่งที่เขาอยากได้กับสิ่งที่เราอยากทำอ่ะมันจะไปด้วยกันอะไรยังไงได้ ก็ รักว่า scope งานมันความความแคบกว้างมันมันเลมันต่างกันเยอะคือณวันที่เราเป็น อาร์ แอนด์ ดี เราก็ดูเรื่องสูตรอะงาน อาร์ แอนด์ ดี โรงงานที่แบบถ้าเราไปเป็นเภสัชในโรงงานเลยนะสิ่งที่เราเจอคืออะเราคิดสูตรคิดสูตรเสร็จปุ๊บเช็คกฎหมายดู stability compatibility ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับสูตร อาร์ แอนด์ ดี ต้องรู้ทุกทุกอย่างไม่มีอะไรไม่รู้ฝ่ายขายก็ต้องมาถามเรา concept ทำคิดยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยเสร็จปุ๊บพอณวันที่มันผลิตเราก็ต้องไปดูอีกว่ามันผลิตแล้วมันโอเคไหมเราก็จะไปดูร่วมกับเขาส่วนวันที่ออกขายแล้วมีปัญหาเราก็ต้องไปดูอีกว่าปัญหาเกิดจากตรงไหนอันนี้คือ scope งานที่มันจะเกิดขึ้นเวลาที่เราเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่ว่าถ้าเราเป็นถ้าเราเป็นเจ้าของแบรนด์อะเราจะต้องทำสิ่งนี้ด้วยและเราก็ต้องไปดูการตลาดดูคอนเทนต์อะไรต่างๆอื่นๆอีกเพิ่มเติมวางแผนธุรกิจควบคุมการเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะกว้างกว่านั้นอีกเยอะ
ครับผมก็คือดูกับดูกับทั้งระบบเลยตั้งแต่แรกอืม
อ่ะใช่ใช่ใช่คือคือถ้าเราจะ start from scratch ก็คือต้องเราก็ต้อง scratch กันนิดนึงอ่ะ
โอเค
อ่า
อืม
จริงๆก็จะเห็น point อันนึงของงาน อาร์ แอนด์ ดี เนอะ อาร์ แอนด์ ดี พอน้องก็จะอาจจะมองว่างานวิจัยและพัฒนาเราน่าจะทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งที่
อืม
key message ที่ได้จากน้องรักก็คือเอ่องาน อาร์ แอนด์ ดี ที่เราทำอะก็คือทำอยู่ใน scope ของความต้องการของตลาด
อืม
ความต้องการของทางการแพทย์ความต้องการของทางสังคมต่างๆ เราก็มี scope ของเราอยู่เนาะไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็ได้
อืม ใช่
แต่สุดท้ายมันก็มีครีเอทีฟในระดับหนึ่ง
อืม ใช่ใช่ก็คือเหมือนเราก็ได้โจทย์ได้โจทย์จาก โอเค โอเคคือเราก็ได้โจทย์มาจากลูกค้าคือโจทย์อ่ะมันจะมีสองแบบแหละโจทย์จากลูกค้าที่ที่เราจะต้องแบบเป็นเขาเรียกว่าเป็นการรับมือแบบตั้งรับอ่ะกับอีกอย่างนึงก็คือในฐานะของบริษัทเอกชนอะเนาะเวลาที่เราจะขายของอ่ะมันก็ต้องมีการแบบการตลาดเชิงรุกอ่ะเขาก็จะอ่า อาร์ แอนด์ ดี ปีนี้อย่าลืมทำ innovation นะสิบยี่สิบสูตรเอาไปเสนอลูกค้าเพื่ออะไรเพื่อที่จะดูว่าอ่าบริษัทนี้มีมีคนเก่งนะทำผลงานที่ดีได้แล้วถ้ามันไป match กับความต้องการเขาพอดีมันก็อ่ะเกิดยอดขายอะไรอย่างเงี้ยคือมันมันก็จะเจออะไรอย่างนี้ด้วยว่าเรารับโจทย์รับโจทย์ลูกค้าแบบ easy กับก็ต้องแบบ creative เรื่องที่มันยากขึ้นในการทำ product ก็มี
ก็จริงๆแล้วถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากรู้จักงานทางด้านนี้นะฮะก็จริงๆพี่พี่รักจะอยู่กับเราตลอดอ่าของวันนี้นะฮะจริงๆสุดท้ายแล้วอยากให้น้องรักอะครับช่วยฝากอะไรถึงน้องๆนิดนึงอะคำแนะนำแรงบันดาลใจอะไรก็ได้สำหรับน้องๆที่แบบอาจจะมีความฝันที่เหมือนเป็นอย่างอย่างเป็นอย่างพี่รักในอนาคต
อืม รักว่าวันนี้ สำหรับสิ่งที่จะฝากนะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตัวเราเองเราก็ต้องเปลี่ยนแปลงในปีนี้ด้วยนะก็คือหนึ่งเลยรู้จักตัวเองให้เยอะที่สุดข้อดีข้อด้อยความชอบไม่ชอบทุกความรู้สึกโอเคไม่โอเคในชีวิตเราหาทุกเรื่องตรงนี้ให้เจอไวๆนี่คือข้อที่หนึ่งคือรู้จักตัวเองให้เยอะๆเพราะว่ายิ่งเรารู้จักตัวเองเยอะเท่าไหร่เราจะกำหนดสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราหรือแม้แต่กำหนดธุรกิจกำหนดงานของเราได้ชัดเจนมากๆอันนี้คือสำคัญ อย่างที่สองก็คือใช้ เอ ไอ ค่ะ เพราะว่า <laughs> อันนี้บอกเลยคือตอนนี้แบรนด์รักอะรักลดจำนวนคนลงไปอีก ด้วยการใช้ เอ ไอ เข้ามาทำงานแทน เพราะฉะนั้นถ้าน้องๆตอนนี้อาจจะรู้สึกว่าพี่คะหนูอะเรียนหนังสืออยู่จะไม่ให้ใช้ เอ ไอ ทำอะไรคะหนูใช้ เอ ไอ เรียนหนังสือค่ะ ช่วยได้เพราะว่าตอนนี้เออมันมันคือมันความต่างของคนที่ใช้กับไม่ใช้อะมันคือประสิทธิภาพของงานที่ออกมาและเวลาที่เราจะเสียน้อยลง เพราะฉะนั้นพยายามหัดได้หัดแล้วก็อย่างสุดท้ายเลยคือภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษยังไงก็ต้องใช้เพราะว่า เอ ไอ มันใช้ภาษาอังกฤษ แล้วเราแล้วทีนี้มันใช้คำสั่งต่างๆ ในการพูดคุยกับมัน เพราะฉะนั้นไอ้สามเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเดียวกัน คืออย่างที่บอกว่าการรู้จักตัวเองถามว่าทำไมถึงต้องรู้จัก เพราะว่าถ้าเรารู้จักตัวเองไม่พอเราสั่ง เอ ไอ ไม่ได้ เอ ไอ ทำงานไม่ได้ เพราะฉะนั้นสามเรื่องนี้คือสิ่งที่อยากจะฝากไว้ส่วนเรื่องของแรงบันดาลใจก็คิดว่าถ้าเรารู้จักตัวเองมากพออะแล้วเรา trial and error แบบแบบมี limit รักว่าคือ limit ของ time นิดนึงอะคือไม่ใช่ว่า trial and error ไปเรื่อยคือลองลองผิดลองถูกจนถึงระยะเวลาหนึ่งแล้วตัดสินใจได้ให้ลุยเลยอืมแล้วทุกอย่างมันจะประสบความสำเร็จแน่
ใช่ก็คือคำแนะนำของพี่รักก็คือการรู้จักตัวเองนะคะการใช้การมี
ๆอืม อืม
เอ ไอ literacy การใช้
ใช่
เอ ไอ อย่างชาญฉลาดนะคะแล้วก็เรื่องของภาษาอังกฤษซึ่งเป็น
อืม
skill ทางภาษาที่สำคัญมากๆเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อ่ะก็จริงๆเราจะมีช่วงให้เปิดให้คุยนะคะจริงๆเรามา in- จริงๆเราเป็นการ intro พี่ๆหาให้น้องๆฟังแล้วเดี๋ยวพอสุดท้ายแล้ววันนี้ไม่ต้องอายนะวันนี้พอไปถึงบอกบอกแยกย้ายน้องพุ่งปะทะพี่รักได้เต็มที่เลยนะคะใครอยากเปิดแบรนด์เป็นของตัวเองเนาะก็จุดนี้ขอขอบคุณน้องรักมากเลยนะครับที่มาให้เกียรติมาในงานในวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ
ได้ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ